ก็กำลังเกาะติดกับสถานการณ์บ้านเมืองอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับแต่จริงๆแล้วเหตุการณ์บ้านเมืองก่อนและหลังการเลือกตั้ง ก็ยังเป็นที่สนใจของนักการทูตของรัฐบาลต่างประเทศมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายมากนักที่มีตัวแทนของสถานทูตหลายแห่งไปปรากฏตัวที่สน.ปทุมวันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับวันที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ไปรายงานตัวเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาที่โยงไปถึงเรื่องของการชุมนุมทางการเมือง ที่เกิดขึ้นเมื่อสี่ปีที่แล้ว นักการทูตเหล่านี้พยายามจะมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณธนาธรนั้นอาจจะเป็นเครื่องวัดระดับความพร้อมของประเทศไทย ในการกลับเข้าสู่ความเป็นประชาธิปไตยหลังการเลือกตั้ง แต่ว่าถ้ามองจากมุมมองของรัฐบาลไทยอันนี้เข้าข่ายเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยเพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านนายก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงมีท่าทีที่ค่อนข้างจะแรงมากต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคุณณัฐฐา
ค่ะโดยเฉพาะการออกมาให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณดอนปรมัตถ์วินัยซึ่งก็ระบุตรงๆนะคะว่าท่าทีของตัวแทนสถานทูตต่างประเทศที่ไปปรากฏตัวเมื่อวันที่ หก เมษายนที่สถานีปทุมวันถือว่าเป็นการผิดหลักการสากลค่ะ
ไม่ใช่ขามนะฮะก็เชิญ มามาคุยกันว่า ไอ้เรื่องที่ ที่เกิดในบ้าน ของเขาไม่ได้เนี่ยแล้วมาเกิดบ้านเราเนี่ย ก็ต้องขอความร่วมมืออย่าให้มันเกิดอีก นะประมาณเนี้ย นะเพราะว่า <coughs> มันผิดหลักการ ตั้งแต่หลักการของ การทูตนะฮะของสหประชาชาติของหลายหลายอย่างด้วยกัน นะเพราะฉะนั้น การที่สถานทูตเข้ามาเกี่ยวข้อง กับ เราเรียกว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ย มันทำได้เพียงกรณีเดียว คือเรื่องของคนของเขา นะฮะเกิดมีปัญหาในบ้านเรา นะนั่นก็คือกรณีเดียวที่ทำได้ที่เป็นสากล เขาก็มาติดตามเรื่องนะฮะแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของคนเขาแล้ว ไม่มีประเทศไหนเขายอมให้ทำ นะฮะ
ตามที่รัฐมนตรีต่างประเทศได้ให้สัมภาษณ์ก็คืออาจจะเชิญตัวแทนสถานทูตไปพูดคุยหรือส่งเป็นหนังสือนะคะโดยระบุว่าที่จริงตามขั้นตอนสถานทูตเหล่านั้นควรจะสอบถามไปยังกระทรวงการต่างประเทศของไทยก่อนที่จะเดินทางไปสถานีตำรวจปทุมวันแต่ที่ผ่านมาไม่ได้มีการสอบถามเข้าไปก่อนที่จะเดินทางไป โดยนายธนาธรเป็นผู้ต้องหาในสามฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบหก ยุยงปลุกปั่นมาตราหนึ่งร้อย แปดสิบเก้า ให้ความช่วยเหลือพาผู้ต้องหาหลบหนีและมาตรา สองร้อยสิบห้า มั่วสุมชุมนุมเกิน ห้า คน โดยทีมกฎหมายของนายธนาธรจะส่งคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรตามกำหนดวันที่ สิบห้า พฤษภาคมค่ะ และตามกระบวนการที่เกิดขึ้นนี้ในสายตาของผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยเฉพาะด้านความมั่นคงเห็นว่าเพื่อเป็นไปตามหลักการสากลควรจะมีหลักวิธีปฏิบัติอย่างไรนะคะช่วงนี้เราจะสอบถามจากรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากร ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปณิธานคะ
ครับ สวัสดีครับคุณณัฐฐาครับ คุณเทพชัยหยองครับ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะตามกระบวนการอย่างที่ท่านดอนระบุไว้ก็คือถือว่าผิดหลักสากลถือว่าเป็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมเหรอคะ
ครับผมคิดว่าอย่างน้อยก็ผิดมารยาททางการทูตนะครับ โดยมารยาททางการทูตแล้วเนี่ยนะครับ ควรที่จะต้องแจ้งให้กับ ประเทศที่เป็น เจ้าของบ้านทราบนะครับว่าจะมีการดำเนินการอะไรที่ละเอียดอ่อนนะครับเพื่อขอคำปรึกษานะครับแล้วก็ในกรณีนี้ก็คงจะได้รับคำแนะนำที่เหมาะสม จากกระทรวงการต่างประเทศอันนั้นอย่างต่ำนะครับ จริงๆนอกจากนั้นแล้วก็สามารถตีความได้นะครับว่า อาจจะมีเรื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับการดำเนินการทางกฎหมายนะครับอาจจะเป็นการกดดันนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยข้อตกลงในการ ทำงานระหว่างประเทศเนี่ยมันก็มีอยู่ชัดเจนนะครับว่า จำเป็นที่จะต้องยืนยันว่าการไปเนี่ยเป็นทางการหรือไม่นะครับ
อืม
เป็นจุดยืนของประเทศ นั้นๆหรือไม่นะครับหรือว่าไปในนามส่วนตัวนะครับ
ครับ
แต่ครั้งนี้ผมคิดว่าก็ยังมามีความคลุมเครืออยู่พรุ่งนี้ก็คงจะชัดเจนขึ้นนะครับกระทรวงต่างประเทศก็คงจะสอบถามว่าที่ไปนั้นไปในฐานะอะไรอย่างเป็นทางการหรือไม่นะครับ เมืองหลวงแต่ละประเทศได้อนุมัติให้มีการ
ครับ
ทำการอย่างนี้หรือไม่คือคำตอบก็คงจะทราบกันอยู่ว่าอาจจะไม่ไม่ได้อนุมัติอะไรที่เป็นทางการนะครับ
ครับคุณปณิธานเองเห็นภาพในวันนั้นที่นักการทูตเหล่านี้ไปปรากฏตัวที่สน.ปทุมวันแล้วตอนนั้น ตอนนั้นมองแล้วคิดว่าเขาต้องการอะไรนะครับ
ครับก็ผิดปกตินิดหน่อยนะครับคือปกติก็ก็จะไม่ไปยืนเรียงกระดานจะไม่ไปเป็นฉากให้กับ ผู้ต้องหาไม่ว่าจะเป็นคดี อาญาหรือคดีการเมืองอันนั้นคือประการแรกนะครับแต่ว่าผมคิดว่าเขาก็ต้องการส่งสัญญาณโดยเฉพาะ ไปยังประเทศในยุโรปนะครับต้องการให้ประชาชนของเขารัฐบาลเขาเห็นภาพ ของการร่วมมือกันนะครับในบรรดาประเทศที่ มีข่าวไปแล้วนะครับในการแสดงจุดยืนสองสามเรื่องนะครับทางการเมืองซึ่งเรื่องเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับในหลายประเทศไม่อนุญาตนะครับในหลายประเทศอาจจะมีมาตรการหลายอย่างออกมานะครับแล้วก็นำไปสู่การปรับระดับความสัมพันธ์แต่ของเราเองก็ยังต้อง ผมคิดว่า ระมัดระวังและรอบคอบนะครับอาจจะต้อง
ครับ
คุยกันก่อนนะครับแล้วก็หาทางวางแนวทางที่เหมาะสม อีกด้านหนึ่งคุณเทพชัยหยองครับคุณณัฐฐาครับจริงๆก็เป็นการดีเหมือนกันนะครับถ้าทูตเหล่านี้จะได้ไปในทุกคดีที่สำคัญของทุกฝ่าย จะเป็นส่วนของการคุยกันนะครับว่าถ้าท่านอยากจะไปยืนเรียงแถวเป็นหน้ากระดานในคดีนี้ก็ควรจะทำทุกคดีแล้วก็ทุกฝ่ายถ้าอย่างนั้นผมคิดว่าคนไทยก็อาจจะรับได้มากขึ้นนั่นคืออีกประการหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็คงจะต้องไปกับกระทรวงการต่างประเทศนะครับจะได้มีการประสานงานกันว่าเขาไม่ได้เลือกฝักฝ่าย
อืมอืม
นะครับแล้วก็ในวันนั้นก็ยังไม่แน่ชัดนะครับคุณเทพชัยหยองว่าเขาไปแสดงตัวในฐานะอะไร
ครับ
นะครับเขาไปยื่นนะครับเอกสารหรือไม่ว่าเขาเป็นผู้แทนที่เป็นทางการแล้วก็มาทำกิจการที่เขาเรียกว่าเป็น official หรือว่ากิจการที่เป็นทางการที่เป็นตัวแทนของแต่ละประเทศนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่พรุ่งนี้อะไรเหล่านี้ก็คงจะปรากฏออกมาครับ
ครับแต่ว่านักการทูตเหล่านี้เขามีสิทธิ์จะมองเหมือนที่คุณธนาธรพยายามจะบอกไหมครับว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง และนักการทูตเหล่านี้ก็จะถือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นตัววัดก็ได้ว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาสุดท้ายแล้วผลมันก็ไม่ได้เป็นธรรมหรือว่าจะทำให้ประเทศไทยกลับสู่เป็นประชาธิปไตยเหมือนที่เราพยายามจะจะบอกกับชาวโลกหรือเปล่าครับ
ครับเอ่อเรื่องสิทธิส่วนตัวนั้นไม่เป็นปัญหาครับคุณเทพชยองครับแต่ว่าแต่ละประเทศมีแถลงการแบบนั้นออกมาหรือไม่
อืม
นะครับถ้าไม่มีคนเหล่านี้มา ด้วยอะไรนะครับโดยบนพื้นฐานของอะไรนะครับถ้าประเทศที่มีชื่ออยู่แล้วเขามีแถลงการออกมาชัดเจน ในคำพูดที่คุณเทพชยองพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ
ก็จะต้องถือว่า เขามีจุดยืนตรงข้ามกับรัฐบาลไทยนะครับหรือว่าจุดยืนตรงข้ามกับหน่วยงานของไทยซึ่งอันนี้ก็จะผิดปกติหน่อยนะครับแล้วก็คงจะนำมาสู่การปรับปรุง
ครับ
แนวทางในการทำงานร่วมกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับ
ครับ
ค่ะ
รัฐบาลไทยควรจะบอกนักการทูตเหล่านี้ยังไงวันพรุ่งนี้เมื่อเจอกันครับ
ครับก็คงจะต้องสอบถามก่อนนะครับว่าเขาไปในนามของใครแล้วก็มีจุดยืนที่ได้รับการยืนยันรับรองจากแต่ละประเทศหรือไม่นะครับแล้วก็จุดยืนเหล่านี้นะครับกระทรวงต่างประเทศก็คงจะขอเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็คงจะต้องดูว่าเมื่อจุดยืนของเขาขัดแย้งกับผลประโยชน์ของประเทศไทยนะครับ
อืม
ในเรื่องของสัมพันธ์ก็จะต้องมีการดำเนินการต่อนะครับพูดง่ายๆโดยภาษาชาวบ้านนะครับคุณณัฐฐาครับคุณเทพชัยหยองครับ
ครับ
ประเทศเหล่านี้อาจจะพยายามที่จะไป พูดง่ายๆว่าโดยพื้นฐานต้องการ ทำแสดงจุดยืนเรื่องการเลือกตั้งแต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะไปปกป้องผลประโยชน์ของแต่ละประเทศก็หมายความว่าผลประโยชน์ของเขากับผลประโยชน์ของ ประเทศไทยหรือว่าของคนไทยหรือของรัฐบาลไทยก็แล้วจะจะตีความกันนะครับก็จะจะไม่นะครับไม่ตรงกันแล้วก็เป็นหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศที่จะทำให้เรื่องเหล่านี้นะครับมีการประสานงานให้สอดคล้องกันมากขึ้นครับ
ค่ะอาจารย์คะมีทวิตของเอกอัครราชทูตประเทศแคนาดาประจำประเทศไทยระบุว่าทางสถานทูตก็มักจะเดินทางไปรับฟังคดีหลักๆอยู่แล้วและเป็นเรื่องปกตินะคะ ตรงนี้ควรจะทำความเข้าใจกันยังไงไหมคะ
ครับ ก็ หนึ่งก็คือก็ควรจะต้องแจ้งนะครับอ่าก็ต้องต้องตรวจสอบว่าทุกสถานทูตได้แจ้งกระทรวงการต่างประเทศหรือไม่นะครับถ้าไม่ได้แจ้งก็คงจะต้องพูดคุยกันให้แจ้งนะครับสองก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ให้ข้อมูลว่า คดีที่เขาบอกว่าเขาไปทุกคดีเนี่ยจริงหรือไม่ในความเป็นจริงก็ มีการสังเกตว่าอาจจะไม่จริงนะครับก็อาจจะเลือกคดีที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของเขานะครับอันนี้ก็ก็ชัดเจนนะครับว่าคดีของกลุ่มการเมืองอีกหลายกลุ่มเขาก็ไม่ได้ไปนะครับอันนี้ก็คงจะต้องมีการถกเถียงหรือว่ามีการแลกเปลี่ยน ในทำนองนี้นะครับเพราะว่าเขาก็เคย หลายรัฐบาลที่ผ่านมาเคยให้ข้อสังเกตว่าเขาก็พบปะกับทุกกลุ่มการเมืองเท่าๆกันแต่ในความเป็นจริงเมื่อมีการยืนยันสถิติมีการยืนยันชื่อตัวบุคคลแห่งหนที่พบกันก็พบว่าไม่ไม่ตรงที่เขาพูดนะครับเขาพบบางกลุ่มมากกว่าบางกลุ่มอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ในที่สุดเขาก็ไปปรับนะครับให้น้ำหนักเท่าๆกันก็ก็ต้องพูดคุยกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ประเทศไทยก็จริงๆก็ได้ประโยชน์จากการทำงานของทูตานุทูตนะครับเพียงแต่ว่าเราเป็นเจ้าของบ้านเราก็ต้องมีกติกาแล้วเราก็จะต้องให้เขาทำงานกับเราให้ได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายครับ
ค่ะอาจารย์ปณิธานเห็นบรรยากาศสถานการณ์ทางการเมืองอย่างไรในช่วงหลังเลือกตั้งที่เริ่มได้เห็นความเคลื่อนไหวในรูปแบบนี้คะ
ครับผมคิดว่าพลังทางการเมืองที่ เราไม่ได้เห็นนะครับก็ถูก ปลดปล่อยออกมามากขึ้นนะครับก็เป็นตามการคาดการณ์นะครับของหลายฝ่ายว่าการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับและก็คงจะมีพลวัตมากขึ้นหลากหลายขึ้นรวมทั้งเรื่องต่างประเทศด้วยนะครับหน่วยงานความมั่นคงหน่วยงานการต่างประเทศซึ่งเป็นหน่วยงานสำคัญนะครับคงจะต้องประคับประคองให้พลวัตเหล่านี้นะครับเดินไปในทิศทางที่เหมาะสมกับคนไทยประโยชน์ของประเทศไทยนะครับแล้วก็จะต้องทำงานร่วมกันนะครับจริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในแง่หนึ่งนะครับคุณณัฐาคุณเทพชัยครับ
ครับ
ว่าเขาสนใจประเทศไทยนะครับแล้วก็ขอให้เขาทำให้เกิดความยุติธรรมจริงๆกับทุกฝ่ายนะครับมีอีกหลายคดีนะครับของทุกๆฝ่ายที่ต้องการให้เขาได้รับการดูแลแบบนี้นะครับก็ขอให้อย่าเลือกปฏิบัตินะครับ
ครับ
ค่ะเอาละค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรมากค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับและวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีก็มีท่าทีที่ค่อนข้างแข็งกร้าวกับเรื่องนี้นะครับเริ่มต้นในการตอบคำถามเรื่องนี้ด้วยการตั้งข้อสังเกตด้วยซ้ำไปว่านักการทูตที่เป็นข่าวนั้นจริงๆเป็นนักการทูตตัวจริงหรือเปล่านะครับและท่านก็พยายามจะย้ำนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยคนไทยควรแก้กันเองนะครับไม่ควรที่จะไปดึงต่างประเทศเข้ามานะครับ
ค่ะ ค่ะ นอกจากนั้นในโลกโซเชียลมีเดียคุณเทพชัยก็ได้ถกเถียงเรื่องนี้กันออกมาหลากหลายแง่มุมนะคะและกลายเป็นวาทะที่เผ็ดร้อนทีเดียวค่ะในโลกสื่อสังคมออนไลน์มาดูบางความเห็นที่ทางทีมงานเราคัดมานะคะ อย่างเช่นจากทางเอกอัครราชทูตแคนาดาประจำประเทศไทยค่ะ ยืนยันว่าที่มีรายงานว่าเป็น นักการทูตตัวปลอมนั้นไม่จริง และบอกว่า มีอีกหนึ่งความเห็นในทวิตเตอร์ค่ะระบุว่าเป็นหน้าที่ของทูตที่จะไปดูกระบวนการทางกฎหมายของไทยซึ่งจะมีผลต่อนักลงทุนของประเทศเขาด้วย อีกหนึ่งความเห็นบอกว่าไม่ได้ผิดมารยาททางการทูตแต่ว่าอาจจะไม่ถูกใจ รัฐบาลนะคะ
ก็ชัดเจนนะครับว่าความเห็นต่อเรื่องนี้ก็แตกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจนนะครับก็คือฝ่ายที่คิดว่าการที่คณะที่กลุ่มนักการทูตเหล่านี้ทำแบบนี้ไม่ไม่ถูกต้องไม่ควรจะทำแต่ฝ่ายนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่จะถูกต่างชาติตรวจสอบได้
ค่ะ ค่ะบางความเห็นก็ระบุว่าเป็นเรื่องปกติแต่ว่าก็คล้ายๆกับปรามๆนะคะว่าไม่อยากที่จะให้ต่างประเทศเข้ามายุ่งกับการเมืองการปกครองของประเทศไทย บางคำถามบางทวิตเตอร์ก็ถามว่าทำกับประเทศไทยแบบนี้ได้อย่างไรนะคะ และบางความเห็นก็ระบุว่า รัฐมนตรีต่างประเทศก็อาจจะไม่ต้องออกมาติ่งทุกเรื่อง ก็เป็นวาทกรรมที่เกิดขึ้นในโลกสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ
ครับ ครับ ครับถ้าเรามอง